สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับตอนนี้ ฝนตก เจ้ามืดยังต้องมาหลบฝนเลยนะครับ ก็มีรถ มาจะทำงานทำไม่ได้นะครับ รถแมคโครนะครับ ตกแรงมากนะครับ น้ำเจิ่งเลยนะครับ อืม พอดีอิฐเพิ่งเอามาเมื่อวานก็ได้น้ำฝนนะครับ พอได้น้ำฝนปุ๊บ ตากแดดสักแดดนี่โอ้ยแข็งเป๊กเลยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับฝนก็ตก ต้องได้คลุมโมไว้แล้วนะครับ สมปูนแล้วนั่นน่ะ ด้านหลังดูด้านหลังนะครับ สรุปแล้วรถก็คงไม่ได้ทำงานครับรถ คงมาขุดอะไรสักอย่างหนึ่งแถวนี้นะครับ ตกประมาณสามสิบนาทีนะครับก็เริ่มซาแล้วนะครับ ถึงขนาดต้องจอดเลยนะครับ สิบล้ออีกคันหนึ่งก็จอด พอฝนตกไม่รู้จะทำงานได้หรือเปล่า นี่ก็คือบรรยากาศนะครับล่าสุดนะครับ ฝนตก คงทำงานต่อไม่ได้นะครับ ต้องรอดูสัก ประมาณ บ่ายๆนะครับช่วงบ่าย นี่ก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะครับ สงสัยวันนี้ คง ได้ทำแต่ช่วงนี้แล้วนะครับ เพราะงานเทมัน ให้ฝนหยุดตก ค่อยทำได้นะครับ นี่ฝนตกแล้วครับ พี่น้องเอ้ย สงสัยจะ งานเทวันนี้คง เรียบร้อยเลยนะครับนี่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  ดูชายคานะครับ ตกไม่แรงนะครับพอดีรำคาญ ก็ต้องเทท่อปูนที่เหลือก็ต้องเทท่อไว้ก่อน เพิ่งเทได้แผงเดียว อืมเนาะ ตกลงมาก็ดีฝนจะได้ ต้นไม้จะได้เขียว มาด้วย เห็นยังนั่น ปาโถ มารวยหิวข้าวแล้วครับ แก็บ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  เทได้บ่ซาน เทได้ไหม
ท่อนะ พอเทได้อยู่ครับฝนตกรินๆนะ
ต้องเบิ่งนี่เนาะเบิ่งจังว่าก่อนเนาะจังเท
ครับ
โอ้ยกำลังเร่งส่งเขาอยู่หกสิบต้น พระพรสั่งนี่ไหม ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ วัวก็มาแนว พี่น้องเอ้ยจะมืด ออกลาดตระเวนแล้วฝนตกชอบชอบชอบ ชอบเล่นน้ำฝน นี่นี่นี่ มือมือกับมีแต่เล่นกองทรายนั่นแหละครับ มาเบิ่งมารวย ยังอีกยังอีกยังบ่อิ่มอีก โซยอย่างเดียวนะครับ มารวยวันนี้ โซยอย่างเดียวเลย นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะครับที่บ้านฝนยังตกนะครับ ก็คงต้อง โอ้ยเทได้ แท่นเดียวเอง งานยิ่งเร่งส่งครับเนี่ย ต้องเลยเอาสังกะสีปิดไว้นะครับ บรรยากาศก็จะเย็นเย็นสบายสบายหน่อยนึงนะครับ แล้วก็มาดูมามารวยอิ่มแล้วก็จะ นี่ นะ เอาครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เจ้าของบ้านมาแล้วนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ